สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้ก็กลับมาอัดคลิปอีกหนึ่งครั้ง
ใจครับ อืม
เป็นแบบคำถามง่ายๆว่าจบสอบเสร็จแล้วไปไหนเนาะเหมือนตายแล้วไปไหน
ใช่
อ่าจริงๆมันก็มีคลิปของพี่มิกอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนจะไปดูอันนั้นก็ได้เนาะนางก็จะพูดอธิบายไว้อย่างหนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่าของเราเนี่ยด้วยความที่มันเป็นกรณีของการสอบช่วงโควิดใช่ไหมมหาลัยปิดอ่าก็อาจจะเป็นขั้นตอนให้ดูว่าเราจะต้องทำอะไรในฐานะของคนที่สอบโดยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ตัวอยู่ที่นี่และก็ไม่ได้กลับไปรับปริญญานะคะไม่
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไทยเนาะ
ใช่เราเรากลับมาอ่าตอนที่เรายังไม่จบใช่ไหมเรากลับมาเพื่อเขียน
โอเค
thesis อ่าที่ไทยต่อ
อือฮึ
ด้วยปัญหาหลายสิ่งนะแล้วแต่ว่าจะอธิบายว่าด้วยโรคระบาดก็ได้ก็เข้าใจง่ายดีอะไรเงี้ย
อืม pandemic เนี่ย
หรือจะบอกว่าทุนหมดก็ได้หรืออยู่ที่นู่นมันแพงอะไรเงี้ยก็ได้แต่เราก็คือกลับมาเขียน thesis ต่อที่นี่แล้วก็ค่อยสอบซึ่งตามปกติก็อย่างที่รู้ก็คือมันต้องบินกลับไปเพื่อสอบไว้ว่าแต่เพราะโควิดก็เปลี่ยนกฎเป็นสามารถสอบออนไลน์ได้นะผลก็ออกมาแล้ววันนั้นที่ทุกคนเห็นคลิปก็คือสอบผ่าน
อยู่ในคลิปนะ
โดยได้สิ่งที่เรียกว่า minor correction แปลว่าแก้น้อยอ่ะหลังจากสอบวันนั้นก็ให้รออีเมลจากกรรมการคุมสอบว่าเราจะจะต้องแก้อะไรบ้างสิ่งที่สำคัญอะคือสิ่งที่เขาเขียนมาบอกเพราะว่าบางทีเขาพูดอะไรอยู่ในนั้นนะเขาก็พูดไปเรื่อยเปื่อยไงอันนี้ก็น่าจะแก้นะอันนั้นก็น่าจะแก้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ได้เขียนมาก็คือไม่ต้องถามเพราะเราก็สงสัยวันนั้นเราฟังเราก็เหมือนแว่วๆว่าเขาบอกว่าให้เราแก้บทนี้เราก็เข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่าจะต้องแก้เยอะเราก็รอแต่พออีใบนั้นมาปรากฏว่ามันเป็นการแก้แค่แบบเติม
อืม
S อะไรเงี้ยเออคำผิดอะเออเราก็อีเมลไปถามว่าอะแล้วอันนั้นไม่เอาแล้วเหรออะไรเงี้ยซึ่งจริงก็ไม่ต้องถามก็ได้ก็ทำเป็นลืมๆไปก็ได้แต่ว่าก็เลยเพื่อความสบายใจก็เมลไปถามเขาก็บอกว่าไม่ต้องเออก็คือยึดตามนั้นเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือแก้ตามที่กรรมการคุมสอบหรือว่า examiner บอก
อือฮึ
แล้วเราก็ส่งกลับไปเป็นเวอร์ชั่นอัปเดตแล้วเขาก็จะ approve สิ่งที่เราแก้เนาะแล้วก็เอาไปยื่นให้กับอะไรอะ doctoral school อะบัณฑิตวิทยาลัยอะไรเงี้ยระดับต่อไปอ่ะทีนี้พอทุกอย่างเรียบร้อยก็จะต้องรอให้เขาประชุม
อือฮึ
เออ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะนานมาก แต่ของเราเนี่ย กว่าเขาจะประชุมกันอะคืออีกตั้งเดือนถัดมา เดือนกว่าๆ ไม่รู้ว่าทำไมถึงนาน อาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างติดโควิดอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่รอบประชุมของเขา ไม่ใช่วาระการประชุมอย่างเงี้ย เออ ก็เลยรอนานนิดนึง เพราะฉะนั้นก็อยู่บ้าน เอกเขนกอยู่เดือนกว่าๆเนาะ จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ก็ทำงานอย่างอื่นอะไรเงี้ย เพื่อรอให้เขาอนุมัติปริญญา เออ ในภาษาอังกฤษในเว็บของมหาลัยเขาจะใช้คำว่า เอ่อ ให้ขึ้น pass list
อืม
เหมือนกับเป็นรายชื่อของคนที่ผ่านแล้ว แล้วก็จะได้ awarded นะ ได้รับดีกรี มันก็จะขึ้นโชว์ในเว็บของเหมือนแบบอารมณ์ประมาณสำนักทะเบียนของไทยอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปเช็ค อ่า ใช้เวลานานพอสมควร ช่วงนี้ก็ให้เราไปอัปโหลด thesis ของเราขึ้นไปใน อ่า เป็นเหมือนอัพให้มันเป็น อีบุ๊กอะ
อืม
เพื่อที่คนจะได้แบบดาวน์โหลดลงมาอ่านได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้บังคับให้ต้องส่งเล่มแล้ว เออ มันไม่เหมือนประเทศไทยวันนั้นเห็นในกลุ่มปริญญาเอกมาถามว่าค่าเข้าเล่มกี่บาทอะไรเงี้ย
เอออันนี้เราข้ามไปเลยเหมือนว่า แล้วเราต้องทำเล่มหรือว่าไม่ต้องทำ
ก็คือไม่ต้องทำไง มันไม่ได้บังคับ
อ๋อ
คือส่งแค่ไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเดียว แต่ด้วยความที่อยากได้ เออ อยากได้เล่มมาเป็นแบบสิริมงคลเอามาวางสวยๆบนชั้นหนังสือของตัวเอง
หน้าปกสวยๆนะ
ก็เลยไปสั่งทำ แล้วก็คิดว่าถ้าสั่งทำแถวนี้ก็กลัวว่า เดี๋ยวเข้าเล่มไม่เหมือนอะไรเงี้ย เพราะความที่ความที่โตมาในประเทศไทยอ่ะ แล้วต้องคิดว่าระบบการเข้าเล่มมันจะต้องมีกำหนดเนอะไหม ถ้าทุกคนเคยเรียนมหาลัยหรือส่งวิทยานิพนธ์จะต้องนึกออกว่าแต่ละมหาลัยมันจะชอบมีแบบ จะต้องปกดำตัวหนังสือสีทองอีนี่ห่างกันสองบรรทัดอะไรเงี้ย เราก็กลัวว่าเราจะทำผิดไง ซึ่งจริงๆที่นู่นคือไม่ได้บังคับพี่หาอะไรเลยมึงจะทำอะไรก็ทำมา
ฟอนต์ไหนก็ได้ด้วย
เออ จะใส่ฟอนต์อะไรก็ได้ แต่เราก็ใช้ university template เพราะมันง่ายดี เพราะเราตั้งค่าอะไรไม่เป็น เออ แต่จะไม่ใช้ก็ได้ คงไม่ได้มีใครว่า นึกออกไหม แต่จะอย่างของปอโทตอนเราอยู่ที่ไทยเงี้ย น้องอันนี้ขั้นหน้าเคาะเข้ามาหนึ่งนิ้ว เราเดินแก้อยู่ปิ้นกระดาษหมดไปเป็นริม คือแบบกว่าจะเสร็จเงี้ย
อืมเซนมาก
หลายคนเขาก็ตัดปัญหานี้ด้วยการจ้างร้านทำเพราะว่าเขาจะแบบจัด
อืม
format อะไรถูกใช่ไหม ก็นั่นแหละเราก็เลยไปสั่งทำที่นู่น ตกราคาเล่มละ สามสิบ ปอนด์ อันนี้คือ thesis ที่เป็นเล่มจริงปิดชื่อเรื่อง เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าทำเรื่องอะไรนะ อ่า เป็นสีเขียวก็คือเป็นสีของมหาลัย ก็เป็นปกเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย หนังก็ไม่ใช่ กระดาษ ผ้า นี่มันวัสดุอะไรอะ ผ้า
กระดาษ
อืม กระดาษ ทำไมมันดูบางจังเลย
เห็นชื่อเรื่องละ
เราเลือกที่จะพิมพ์สองหน้าเว้ย คือมันให้เลือกได้ในเว็บ เพราะว่าเราคิดเอาเองเผื่อมันจะถูกลง เพราะเราต้องจ่ายตังค์เองเนาะแต่จริงๆก็คงถูกกว่ากันไม่เท่าไหร่
อืม
แต่เราก็ตัดปัญหาให้มันเป็นสองหน้าไปซะ เพราะไม่งั้น thesis เราจะหนามาก
เดี๋ยวเราช่วยโชว์ให้
ตัวหนังสือมันใหญ่
แน่
อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่บอกอ่ะ เขาไม่ได้สนใจว่าแบบ format จะยังไง จะใช้ฟอนต์อังสนา สิบสอง จะคั่นหน้าหนึ่งนิ้วกันหน้ากันหลังอะไรคือมันไม่ได้มีใครมา strict เรื่องนี้ไง เขาก็ดูแค่ว่าเราทำไฟล์อะไรเรียงถูกต้องไหม เขาไม่สนด้วยซ้ำว่าเราส่งไฟล์อะไรไปเขาก็พิมพ์ตามนั้นเนาะ
เพราะว่ามันมันไม่เกี่ยวกัน
ส่งมาผิดก็เรื่องของมึงเออใช่
มันไม่เกี่ยวกัน มันเหมือนร้านปริ้นอะ
เออ แต่ว่ามันเป็นร้านปริ้นของมหาลัยที่จะใช้ตัวหน้าปกอะไรของมหาเป็นฟอนต์อะไรของมหาลัย
format ของของหน้าปก
แต่ถึงทำผิดก็ไม่ได้เกี่ยวกับการจบไม่จบไงเพราะ
พอจบไปแล้ว
เออ เพราะว่าไอ้ thesis ที่ใช้สอบก็ส่งเป็น พี ดี เอฟ ไปแล้ว อันนี้คืออยากเอามาไว้เล่นเอง อยากเอามาหนุนนอนนะ
มันคือระบบของที่นู่นก็คือ thesis เสร็จตอนพิมพ์ พี ดี เอฟ แล้ว
ใช่ อ่า แต่ไม่เหมือนไง ถ้าไปย้อนดูคลิปพี่มิกก็คือหลังจากฮีสอบใช่ไหม ก็จะต้องไปปริ้นสิ่งนี้เขาเรียกว่า hard bound copy
อือฮึ
ก็จะต้องเอาอีเล่มเนี่ยไปส่งถึงจะถือว่าจบ
อืม
แต่ตอนนี้มันเป็นโควิด
พี ดี เอฟ
ก็คือเขาบอกว่าไม่ต้อง กูไม่เอาแล้วอีเล่มเขียวนึงไม่ต้องเอามา และอีกอย่างก็คือรกห้องสมุดเขานะโหเด็กจบปีละกี่คนใช่ไหมมันไม่ได้น่าอ่านทุกเล่มนะ เกะกะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาเอามาเป็น พี ดี เอฟ ก็พออะไรเงี้ย
กลายเป็น พี เอส done
อ่ะ
พี ดี เอฟ done
จบ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอ่าตัวเล่มเนาะ ทีนี้ถัดมาพอเราก็ต้องรอเงกเลยจนกว่าชื่อจะขึ้นใน pass list พอมันขึ้นแล้ว
อือฮึ
เราถึงจะไปทำเรื่องขอสิ่งที่เรียกว่าใบจบ เหมือนใบรับรองคุณวุฒิ ซึ่งเป็นคนละอันกับใบปริญญา
อืม อืมอืม
อ่า ไม่ใช่ใบปริญญาที่เราไปรับพระราชทานนะ คนละอันกัน
คุณวุฒินี่คือเหมือน เอ สี่ ธรรมดาเนาะ
เออ กระดาษ เอ สี่ ใบหนึ่งอะธรรมดาถือแบบพิมพ์เองก็ได้อะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโชว์ให้
คนที่ทำงานกราฟิกก็อาจจะตัดต่อได้ง่ายๆอ่ะ อืม
แก้นะแต่ไม่ควรทำครับ
เออ นั่นแหละ ก็คือมันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน ไม่ได้เป็นจดหมายปั๊มทองอะไรเลยเว้ย แต่ก็อีเมลไปบอกเขาว่า เออ เธอชื่อฉันจบแล้วนะ ขออีใบนี้ด้วย แล้วด้วยความที่เราก็มองโลกในแง่ดี เราคิดว่าอีเมลไปแล้วเขาจะอีเมลมาตอบว่าแบบส่งฟอร์มมาให้เรากรอกอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าเงียบ ไม่ตอบอะไรกูสักอย่าง แล้วอยู่ดีๆอีกสองอีกอาทิตย์หนึ่งมั้ง ก็ส่งฟอร์มมาให้เลย ปึ้ง <laughs> คือแบบต้องไม่อีเมลมาตอบว่าเออฉันได้เมลเธอแล้วนะหรือไม่มี
แล้วแต่มหาลัยเนาะ
เออ แล้วทีนี้เขาในใบในดีกรีอ่ะเขาจะเขียนแค่จบ PhD เฉยๆ
อืม
ซึ่งการจบ PhD มันจะไม่มีวงเล็บไง ว่าจบสาขาอะไรอะไรเงี้ย มันก็จะเขียนแค่ Doctor of Philosophy อย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ทีนี้มันไม่ได้ไง เอาที่ทำงานอ่ะ เขาต้องให้ระบุว่ามึงจบสาขาอะไรมา เออ ก็เลยต้องขออีกรอบ ก็ใช้เวลารออีกอาทิตย์หนึ่ง แต่นั่นก็เป็น detail ไปเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือใบปริญญา ใบปริญญาที่ที่จะต้องไปเข้าพิธีรับที่มันจะต้องเป็นใบปั๊มปุ๊มอะไรนั่นน่ะ
สวย
ก็ในเว็บมหาลัยบอกว่าปีนี้ไม่มีการรับปริญญา
อ๋อเราถึงจะ
แล้ว การส่งไปปริญญาทางไปรษณีย์ก็กำลังอยู่ under อะไร consideration คือกูกำลังพิจารณาอยู่ แล้วเราก็แบบอ้าวแล้วยังไงอะแล้วมันจะส่งไหมอะไรเงี้ย ก็อีเมลไปถาม เขาก็บอกว่าเออได้เดี๋ยวส่งมาให้ แล้วก็ให้ลิงก์
อืม
เอ่อเป็นลิงก์ของมหาลัยนี่แหละ แต่ว่าพ่วงกับเหมือน ดี เอช แอล อะให้เราเลือกว่าเราจะส่งมาต่างประเทศ ก็เสียเงินค่าส่งไปอีก สิบห้า ปอนด์ เป็นเงินประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท เออ เป็นค่าส่ง ดี เอช แอล แต่จนถึงวันเนี้ย
ยังไม่ได้
ก็ยังเงียบไม่มีอีเมลอะไรมาบอกเลยว่าแบบส่งหรือยังอะไรเงี้ยนะ ก็รออยู่นะ ถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะ อีกคลิปเนาะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเรียนจบสำหรับทุกคนมากกว่าใบปริญญาและมากกว่าใดๆทั้งสิ้น ก็คือการถ่ายรูปใส่ชุดครุย
อืม
ในวันรับปริญญานะทุกคนก็จะ
ขั้นตอนชุดชุดครุยนี่ยังไง
รอคอย ก็คือถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ที่อังกฤษเราก็ไปรอวันรับปริญญา ซึ่งมันจะมีสองช่วง
อืม
อ่า จุลายครั้งหนึ่งแล้วก็ประมาณธันวา
เฉพาะของมอเรา
อืมอืมของมอเราแต่มันก็คงใกล้ๆกันมั้งมัน มันก็ชอบจัดใกล้ๆกันอะเออ อ่าเหมือนที่พี่มิกรับเนี่ยก็จะเป็นตอนฤดูหนาวอ่า
อืม
ใส่ชุดครุยก็จะสั่นผาบๆเพราะว่าจะใส่เสื้อโค้ทก็ไม่ได้นึกออกไหมเพราะว่ายืนหนาวสั่นส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ใส่เสื้อโค้ทกัน
หนาว ไม่เท่ไม่เท่
แต่ถ้าเป็น July ก็ร้อนเยี่ยๆแล้วถ้าอยู่ในห้องสมุดก็คือแบบร้อนมากเอ้ยไม่ใช่ห้องสมุดเลยนะ
ก็ร้อนมาก
town hall อ่ะเออในห้องที่รอรับก็คือร้อนมากก็คือไม่มีอะไรดีเสียอ่าแต่ก็นั่นแหละเนื่องจากเรากลับมาแล้ว
ทาวฮอล อืม
มีคนถามว่าจะต้องกลับไปรับปริญญาไหมประเด็นคือตอนนี้มันไม่อยู่ไม่ใช่ว่าเราจะกลับหรือเราจะไม่กลับ
เขาไม่เขาไม่มีพิธี
เขาไม่จัด
ปีนี้อืม
เออทุกคนก็ลอยลมนะคะอีฝรั่งอังกฤษทั้งหลายแหละก็ไม่ได้รับเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออก็ไม่ไปละบ้านก็ไม่ได้มีตังค์นะเออ
ก็ดี ถือเป็นข้อดีไปเลย
อืมถือเป็นทางออกที่จะได้ไม่ต้องคิดมากว่าแบบโอ๊ยจะไปหรือไม่ไปดีนะอยากไปถ่ายจังเลยอะไรเงี้ยก็ไม่มีมันไม่จัดก็ไม่ต้องไปจบไปเท่านั้น
ไม่มีเลย ครับ
อ่าแต่ว่าที่บ้านก็อยากจะถ่ายรูปกับชุดครุย
อืม
อ่ะซึ่งพี่มิกก็บอกว่า
ยืมหัวผมได้
ไม่ไม่ต้องซื้อนะครับยืมของผมได้ ซึ่งก็ดีประหยัด
อืม
อ่ะแต่เราก็คิดว่าเอ๊ะเกิดในอนาคตถ้าเราเกลียดกันล่ะเราจะยืมกันไม่ได้ใช่ไหม
เนาะเนาะเผื่อเราเกลียดมัน
อืม เออเรื่องแบบนี้มันก็พูดยากนะเออแต่
อ่า ซื้อดีกว่า
อืมแล้วก็แล้วอีกอย่างที่บ้านก็รบเร้านะเขาก็อยากได้อะไรเงี้ย
อืม
ได้ก็สุดท้ายก็เลยซื้อ
ที่บ้านเนี่ย your parents
อ่าเขาก็เลยอ่าบอกให้ซื้อก็ซื้ออะไรเงี้ย ก็เข้าไปสั่งซื้อใน เว็บไซต์เออ
เว็บเว็บของมหาลัยไหมหรือว่ายังไงครับ
ไม่อารมณ์ประมาณถ้าสมมติจบมชก็ต้องทุกคนก็ต้องไปสั่งชุดครุยที่นำเทเลอร์อะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืมร้านผูกขาดเลยอะ
เออ เออมันก็จะมีร้านที่ผูกขาดของมัน เพราะฉะนั้นอีมหาลัยเนี่ยก็จะส่งลิงก์มาให้ว่าไปสั่งร้านนี้นะจ๊ะอย่างเงี้ยเป็นร้านของที่เขาทำครุยให้ทั่วอังกฤษอะไรเงี้ยมั้ง
อืมอืมอืม
การจะสั่งชุดครุยไม่ใช่ว่าอีบ้าอีบอที่ไหนจะไปสั่งมาได้นะ เรายังไม่จบแล้วไม่อยากมาใส่เล่นซื้อมาก่อนได้ไหม เหมือนตอนนั้นเราคิดเฮ้ยซื้อกลับไปก่อน
อืม
กลับไปพร้อมเราได้ไหมวะอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องอัพโหลดไออีใบจบที่ว่าเมื่อกี้
ไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นเออเราต้องได้อีใบนี้มาก่อน
ที่ขอเขา ใบ เอสี่ นะ
ถึงจะเอาไปสั่งชุดได้ไง
อืม
ก็เออนั่นแหละ สนนราคาของชุด มันก็จะมีส่วนที่เรียกว่าอีผ้าคลุมชุดเนี่ยเนาะ
อืม
นั่นก็ประมาณสองร้อย
สองร้อยปอนด์
ใช่ ทุกคนไปคูณสี่สิบห้าเอาเองนะ ตอนนี้
สี่สิบ สี่สิบห้าแล้วเหรอ
สี่สิบห้า แล้วเพราะว่าหลังจากที่อังกฤษมันรักษาโควิด อะไรฉีดวัคซีนเสร็จ
คลายล็อกดาวน์แล้วนะ
ค่าเงินขึ้นเลยจ้า แล้วมาขึ้นตอนที่ฉันจะซื้อเนี่ยคือโมโหมาก
เขาฉีดไฟเซอร์ด้วยนะ
เออ
เออไม่ธรรมดานะ
พูดถึงเรื่องนี้ก็ขอแวบออกไปหน่อยได้ไหมว่าเราอะ
ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ได้รับ อะไรอะเออ
เมสเซจ
message จาก เอ็น เอช เอส บอกว่าถึงคิวให้คุณไปฉีดวัคซีนได้แล้วนะ
อายุเราได้แล้วไง
แล้วกูไม่น่ากลับมาเลยอะถ้ายังอยู่ที่นู่นก็จะได้ฉีดไฟเซอร์นะ
อืม
บินกลับไปดีไหม เหมือนบางคนไง บินไปฉีดวัคซีน อ่ะ ชุดคลุมสองร้อย hood แปดสิบ อันนี้ตีเป็นเลขกลมๆเนอะ แล้วก็หมวก หมวกประมาณร้อยกว่าบาท
ออกไม่ได้
ร้อยกว่าปอนด์ ก็เท่าไหร่วะ สี่สาห้าพัน
สี่พัน
เออ ซึ่ง
สิริรวมครับราคาเดี๋ยวขึ้นตึ๊ด
สองกว่ากว่าแล้วกัน บาท
สอง หมื่น
เออ
โอ้แล้วโดนภาษีด้วยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ประเด็นคือโดนภาษีศุลกากรไปในราคา แปดพันเจ็ดสิบสอง บาท สามสิบ สตางค์
อืมเพราะว่า
จำได้แม่นมากจะไปซื้อหวย
เพราะว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มเนาะ
เขาบอกว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เขาคิดว่าเราจะใส่ไปไหน เดินห้างเลยเหรอ
เขาตีว่าอะไรที่เป็นผ้ามันโดนแน่
เออ ก็เขาก็ไม่นึกเนาะว่ามันก็ แล้วจะให้เราซื้อที่ไทยเหรอ ก็จบที่นู่นเงี้ย เออ แต่มันสั่งตัดที่ไทยได้แหละ ก็มีคนบอกว่ามันมีร้านรับตัดที่ไทย แต่
ผ้ามันไม่ใช่เนาะ
เออ มันก็ไม่เหมือนไง ผ้ามันคนละแบบ
เฉดมาคนละเฉดอะถ้า
ไม่ใช่แค่เฉดเว้ย มันจะมีแถบแล้วคือมันเหมือนกับเขาทอลายโลโก้เข้าไปข้างใน
อ่าอ่าทุกอย่างแหละ ทุกวัสดุ
ถามว่าอาซื้อมาทำไม อ๋อ ซื้อมาแค่ถ่ายรูปเหรอ เออใช่ ซื้อมาแค่ถ่ายรูป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ทำงานที่ อาจจะอะนะ ได้ใช้
อืมอืม
อาจจะต้องใส่
อืมอืมอืม
ในสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าซื้อซื้อมา เพราะถ้าวันใดวันหนึ่งจะต้องใช้ขึ้นมาแล้ว
จะไม่มี
แล้วดันไม่ได้ซื้อไว้ตอนนั้น เออ แล้วแบบแต่ละจะไปซื้อที่ไหนจะไปเอาที่ไหนมาอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับวิชาชีพนี้ครับ
อืม
อืมก็ต้องมี
จะ เอามาดูไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาชุดชุดครุยของจริงมาให้ดูครับ
อ่ะนี่คือชุดแม่มดน้อยสลิธีรินสีเขียวก็เป็นสีมหาลัยนะ
อือฮึ มันมีแบบดีทง detail เยอะด้วยนะ มีสามตราด้วย
ไม่ใช่มันอันนี้เว้ยมันเป็นเนี่ย
Royal
ตรงผ้าเนี่ยไม่รู้กล้องซูมจะเห็นไหม
เนี่ยเดี๋ยวให้ให้กล้องใกล้ๆ ตรงนี้ครับ มันมีแบบ
อืมเดี๋ยวเธอก็ไปซูมเอาเองแล้วกัน
โลโก้อ่า มีโลโก้นะฮะ
อะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปสั่งร้านตรงท่าพระจันทร์อ่ะเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวเราโชว์ให้คุณผู้ชม
ก็คล้ายๆอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าได้เปล่านะ
มันมีมันมีตรงตรงแท็กเสื้อนะ เห็นโลโก้สามอันไหม อ่า
นั้นเป็นโลโก้ยี่ห้อมันเฉย
มันเป็นแบบ Royal อันหนึ่งอะ
ๆไม่รู้มันอ่ะเออ
นั่นแหละ
แล้วก็สิ่งที่ทำไมต้องแพงคืออีนี่หมวกน้อย
หมวก แฮร์รี่พอตเตอร์
เออบอกว่าแบบเป็นกำมะหยี่อะไรก็ไม่รู้
ลองใส่ใส่ใส่คุณผู้ชมดูดิ มันต้องมีผู้ผู้ลงมาด้วยนะ
เราติดกิฟเนี่ยเราไม่กล้าเอาลงลึกเรากลัวมันอันนี้อ่า
อ่าอ่า เออโอเคดุกดิก
ประมาณนี้เออใช่แล้วคำถามก็คือทุกคนถามว่าแล้วข้างในใส่อะไร
ใส่อะไรก็ได้
เออเพราะว่าปกติแล้วตอนรับปริญญาที่ไทยก็คือไงข้างในต้องเสื้อเชิ้ต ขาวกระโปรงสีม่วงต้องอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยความที่มันเป็นอะไร การพระราชทานปริญญาบัตรใช่ไหมแต่ที่นู่นก็คือไม่ไม่ได้อะไรผู้ส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะใส่สูท
ไม่มี คนที่มอบให้ก็เป็นคณบดีนะ
อธิการอะไรสักอย่างเนี่ยเออ
อธิการคณบดีนะบางเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ใช่คันคณบดีมีหน้าที่อ่านอะไรอย่างนี้สิอธิการต้องใหญ่ที่สุดเออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ เออลองเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ไม่รู้เพราะไม่ได้เป็นคนไปรับที่นุไปรับต้องไปดูคลิปพี่มิก
อืมอืม
แต่ว่ามันไม่ได้รับกับเจ้าไงเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อที่นู่นก็คือชุดอะมันไม่ได้คลุมทั้งหมดเหมือนประเทศไทยเพราะฉะนั้นยังไงเราก็เห็นเว้ยว่าใครใส่อะไรข้างใน
ผู้ชายก็ส่วนใหญ่ใส่สูทนะ
ผู้ชายใส่สูทมันเหมือนเป็นเป็นค่า default ของความคิดไม่ออกของผู้ชายอะที่แบบโอเคก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ใส่สูท
ต้องสูทแหละอืม
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เราก็เห็นก็ใส่เดรสอะไรเงี้ยแต่มีคนใส่เสื้อยืดกางเกงไม่ถ่ายด้วยนะก็เรื่องของเขา
ก็คือก็ธรรมดาบะถ้าเป็นปอตรีอ่ะเขามีแบบเป็นบูธอ่ะผมจำได้ว่าเป็นเหมือน
เออ
ให้ยืมอ่ะเป็นเหมือนผ้าแท็กยืมไปแล้วก็ถ่ายแล้วก็เสร็จแล้วก็มาโยนตะกร้า
อืม อืมอืม
เอามาคืนอ่ะ
จริงๆแล้วมันต้องเช่าถ้าเข้าไปในเว็บมันจะเขียนว่าเธอจะเช่าชุดเหรอพอกดใช่จะเช่ามันก็บอกว่าไม่มีงานรับปริญญาไม่ให้เช่าถามหาพระแสงอะไรเออก็เลยบอกเออซื้ออะไรเงี้ยเออก็นั่นแหละ
เออเรื่องใหญ่เหมือนกันเนอะ
จบแล้วไปไหนเนาะจบแล้วก็นั่นนี่นู่นก็
อือฮึ ขอขอจับหน่อยนะเป็นผ้ากำมะหยี่นะ detail
ได้ชุดมานะคะ
ดูดิ เนี่ย
จะได้ใส่ถึงสองครั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
หมวกที่แท้ทรูต้องมีตรานะ ครับสำหรับวันนี้
ก็ถือว่าเป็นการเดินทางอันยาวนานใช้เวลาไปเรียนทั้งหมด ถ้านับเฉพาะที่ส่ง thesis เนี่ย ถือว่าอยู่ที่ประมาณ สาม ปี สิบ เดือน เออ แล้วก็รอกระบวนการอันนั้นทางที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของธุรการเรื่องของอะไรอะเนาะก็ประมาณสี่ปีนิดๆซึ่ง
เราเดาไม่ได้ เราไปเร่งเขาไม่ได้
ซึ่งมันไม่เกี่ยวไงเขานับวันที่
อืม
submit thesis ถ้าเรา submit ภายใน สี่ ปีก็ถือว่าเรายังอยู่ในกำหนด
อยู่ในเวลานั้น
เออ ก็นั่นแหละ ถือว่าจบแล้วนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าจะนับเราเป็นด็อกเตอร์ตอนที่เราผ่าน Viva ไปเลย
คือวันนั้นเขาก็พูดว่าแบบ you can call yourself doctor
อืม
แต่ว่าใครใครจะไปกล้าใช้ใช่ป่ะเราก็รอให้อีใบปริญญาออกอะไรเงี้ย
Official Official ก็คือ ใบใบใบเอ สี่นั่นแหละใช่ไหมเออ
เออ ถึงณวันนี้ที่ทำงานก็ยังไม่ขึ้นว่าด็อกเตอร์ให้เลย เพราะว่าเราต้องเอาอีใบ ที่ได้มาเนี่ย ไปส่งให้ที่ทำงาน แล้วที่ทำงานก็ต้องทำเรื่องยิงกับที่อังกฤษเพื่อตรวจสอบว่า
ครับ อืม จริงไหม
อีนี่มันจบจริงไหมเนี่ยมันทำเอกสารมาหลอกกูหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ไหม โอเค Photoshop หรือเปล่าอ่า
เออ เอออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น
ก็
ก็ต้องรอการ
ตีปิงปองไป
รอการตรวจสอบอยู่อีก คิดว่าหลายเดือน เพราะว่าเพื่อนที่จบก่อนหน้าทำมาหกเดือนละ แม่งยังไม่ได้
ยัง
confirm วุฒิจนวันนี้
ไม่มี reaction ใดๆทั้งสิ้น
เออ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่า finally เนาะจบแล้ว ใครที่ยังเรียนอยู่ก็
เย้
เป็นกำลังใจให้
ครับ
นะ เพราะว่าคนที่ดูบ้าๆบอๆอย่างนี้ก็ยังจบได้
สักวันหนึ่งจะเป็นวันของคุณครับ
เออ ก็
สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพราะว่าเหมือนจบแล้วไปไหน
อืม อ่า
ก็ทั้งทีส่งทีสิทชุดครุย
จบแล้วไปไหนจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกที่เหลือก็แล้วแต่ตัวเอง
ใบปริญญา ก็เราคงต้องจบ ซีรีส์ PhD Life in ยู เค ที่คลิปนี้คลิปสุดท้ายเพราะมันนานแล้วไง
เหรอ อ๋อ
หรือว่าจะเอามาโชว์ปริญญาบัตรอีกอัน
ไม่ไม่ที่เหลือก็เป็นก็เราเรา อยากทำนะ เราก็จะชวนเพื่อนๆมาคุยเรื่องเรียนแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันนั้นก็คือ be beyond ตัวเองแล้วไง
อ่า
เพราะว่าก็แล้วแต่คนอื่นว่า
ก็ ก็เส้นเรื่องไทม์ไลน์
เออ
ของของซีรีส์นี้มันได้จบ ตรงที่เรานั่งตรงนี้แล้วแต่ว่าจักรวาลจะขยายไปซิกแซกไปเพื่อนคนนั้นคนนี้อาจอ่ามันอาจจะมีเหมือนเหมือน
อืมอืม spin-off อืม
Star Wars แล้วก็มี Mandalorian อะไรเงี้ยเป็น ไม่รู้ว่าถ้าคนเป็นแฟน Star Wars ผมเป็นแฟน Star Wars นะก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe พวกเรา จนถึงวันนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับ เห็นฉากใหม่ๆของพวกเรานี่ก็ ไม่ได้เกิดจากรายได้ YouTube นะครับเกิดจาก
กู้สิเออ
กู้มา
ไป จบเท่านี้แหละเนาะ
เจอพวกเราครั้งต่อไปกับพี่มิกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อืม
ตัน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  congratulations
เพลงนี้มันเพลงอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปตอนพี่กวางถ่ายรูป
เพลงตอนแบบมหาฤกษ์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ ไม่รู้อะ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี
ถือว่าดีแปลว่าไม่ดี
ก็เดี๋ยวเอาเอารูปตอนที่แบบหลังจาก end credit อะเอาใส่
โอ้ยพับหน่อย ยาวเหลือเกิน